เปลี่ยนบ่ได้ดิ
บ่ได้เปลี่ยนเบิดแม่นบ่
เขาบ่ให้เปลี่ยนแหม บ่
เอาแค่ที
มัน่หักอยู่
ตัวใดหักเด้อค่ะเนี่ย อันนี้ก็พอเปลี่ยนแล้วล่ะแต่ว่า
เปลี่ยนเบิดแล้วเขาเปลี่ยนไปเบิด
อืมพอเปลี่ยนเบิดเลยพอยกสุดเบิดจ้ะ นี่เออเอาหมุนลองกันอาทิตย์แต่ว่าลูกค้าบ่เปลี่ยนค่ะ
ลูกค้าเปลี่ยน
ค่ายเปลี่ยนใบหัก
เปลี่ยนแค่ใบที่มันหักเด้อค่ะที่คือสั่ง ตัดนี่แหละค่ะ เลือกใบเปลี่ยนแต่ว่ากระสันสุดแล้วเอาใบนั้นมากันอาทิตย์นั่นที่จะเอาลูกออกมาหั่น ร้อน นี่ นี่คือสั่นเบิดแล้วเด้อค่ะเพราะเปลี่ยนเบิดแล้ว ใส่ได้คุ้มแห้ง อ้าว ก็ยากต่อการเปลี่ยนเนาะ เพราะว่ามันควรสิเอาออกเบิดแล้วจ้ะ ยกชุดไปเลยนี่ สั่นไปเบิดไม่รู้จะเลือกยังไง